สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวลัคนาราศีธนูช่วง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม เรามาดูกันนะคะว่า ชาวธนูค่ะ สิบห้า วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีปีใหม่ ชาวธนูทุกท่านนะคะ ขอให้ชาวธนูทุกท่านมีความสุขนะคะ โดยเฉพาะคืนส่งท้ายปีค่ะนะคะ เป็น เอ่อ เป็นความสุขที่ได้รับพลังนะคะ ขอให้คุณได้รับพลังบวกๆนะคะ เพื่อปีหน้านะคะ ปีหน้าเป็นปีที่ดีสำหรับคุณนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าชาวธนูนะคะ อ่า ชีวิตของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ความรัก ก่อนอื่นก็เอ่อขอ Happy Birthday ชาวธนูทุกท่านด้วยนะคะ ที่มีช่วงคล้ายวันเกิดช่วงนี้ ขอให้ชาวธนูทุกท่านมีความสุข คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง คิดโชคได้โชคนะคะ ช่วงนี้ดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์คือดาวตัวแทนความรักก็ยังได้ตำแหน่งเทวีโชคไปจนถึง สามสิบ นะคะ ชาวโสดค่ะ มีคนเข้ามาบางครั้งบางคราวเราก็อาจจะเป็นฝ่ายที่ว่าดูๆเข้าไปก่อนยังไม่ชัดเจนมากสักทีเดียวก็ได้ นะคะ หรืออารมณ์ประมาณว่าอ่ะคนที่เข้ามาหาคุณเขาก็อาจจะมีอะไรที่ก็ยังไม่ค่อยชัดเจนนักสักทีเดียวก็ได้นะคะ แต่สำหรับคนที่มีปัญหาความรักต้องระมัดระวังมากๆ รักที่ปกปิด รักที่ปิดบังนะคะ เพราะว่า ดาวเจ้าเรือนปัตตานีเนี่ยมาสถิตภพ วินาศนะคะ แล้วก็ แล้วก็บังเอิญว่ามาเล็งดาวประจำตัวของคุณที่เป็นภพอรินะคะจ่อรออยู่เนี่ย ความลับมันจะไม่มีในโลกนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะว่าชาวธนูค่ะ ความรักของคุณนะคะ สิบห้า วันสั้นๆค่ะ จะเป็นยังไงบ้าง ท่านใดที่เข้ามาฟังนะคะ ก็อาจจะรู้สึกถึงการไม่ตรงก็ต้องขออภัยนะคะ คู่รักครอบครัวเด่นมากๆ ความสำเร็จนะคะ ต่างๆนานา โอกาสนะคะ โอกาสมาการติดต่อการค้าการขายเจรจาพาที ดาวศุกร์มาสถิตภพการเงินค่ะนะคะ มีเงินเข้ามาเรื่อยๆในช่วงนี้ทำความสำเร็จให้กับคุณหรือหมายถึงว่า หรือหมายถึงว่าคุณตั้งเป้าหมายการเงินช่วงนี้ก็มีไปเป็นไปดังเป้าหมาย แต่การเงินของคุณมีค่าใช้จ่ายรั่วไหลออกไปค่ะ แต่คุณก็ยังหมุนเงินได้ ค่าใช้จ่ายการเงินอาจจะไปค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับการเดินทาง ค่าใช้จ่ายการเงินไปเกี่ยวข้องกับคนใกล้ตัวนะคะ ตรงนี้เกิดขึ้นได้ ส่วนบางท่านนะคะ ใครที่เป็นใครที่มีหนี้เครดิตอยู่ คุณก็ยังหมุนเงินได้ค่ะนะคะ ตรงนี้ ส่วนในบางเคสนะคะ ในบางท่านค่ะ จะมองในมุมว่า อืม บางท่านมีปัญหาอะไรกับลูกหนี้ด้วยหรือเปล่านะคะ ตรงนั้นเกิดขึ้น ชาวธนูนะคะ อย่างน้อยๆอีกหนึ่งอย่างคือปลายเดือนนี้ระมัดระวังปัญหากับคนใกล้ตัวนะคะ คู่รักครอบครัวระมัดระวังปัญหากับคนใกล้ตัว เกี่ยวข้องกับการเงินการทองนะคะ หรือระวังอะไรก็ได้ที่ไปเกี่ยวข้องกับคนใกล้ตัวนะคะ หรือระวังในเรื่องของอะไรเอ่ย คนใกล้ตัวมีปัญหาสุขภาพนะคะตรงนี้ต้องระวังเพราะว่าปลายเดือนนี้ดาวศุกร์จะไปย้ายไปอยู่ร่วมกับเสาร์นะคะดาวศุกร์คือดาวเจ้าเรือนอริด้วยนะคะก็คือในเรื่องของสุขภาพของคนใกล้ตัวโดยตรงนะคะของชาวธนูปลายเดือนนี้เป็นต้นไปสุขภาพฟ้องมาจ๋าเลยค่ะชาวธนูนะคะก็เอ่อก็ต้องควรระวังใครที่มีการขับขี่ยวดยานพาหนะอย่าประมาทนะคะอย่าประมาท อ่าระวังนิดหนึ่งหรือมันจะเน้นไปในเรื่องของสุขภาพค่ะนะคะแล้วก็จริงๆแล้วการขับขี่ยวดยานพาหนะก็อย่าประมาทด้วยนะคะเดี๋ยวมันจะเป็นการเสียทรัพย์ถ้าไม่ใช่เสียทรัพย์แล้วเดี๋ยวมันจะอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะปุบปับฉับพลันได้นะนะคะหรืออารมณ์ประมาณว่าภายในครอบครัวของคุณอาจจะต้องมีวงศาคณาญาติคนไหนที่ต้อง อาจจะต้องมีการรักษาเนื้อรักษาตัว นะคะผ่าตัดผ่าเจาะได้นะ นะคะตรงนี้อ่ะเอ่อตั้งแต่ปลายเดือนนี้เป็นต้นไปเพราะดาวศุกร์ย้ายปลายเดือนนี้ก็คือย่อมส่งผลตั้งแต่ปลายเดือนนี้สามสิบธันวานั่นคือเดือนหน้านะคะอันนั้นก็ไปว่ากันอีกเดือนนะคะแต่มันก็ไพ่เขาก็ฟ้องมาอยู่แล้วนะคะไพ่เขาก็ฟ้องมาอยู่แล้วว่า อะไรต่างๆนานาอย่าประมาทนะคะอย่าประมาทชาวธนูช่วงนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายในการทำบ้านใหม่หรือค่าใช้จ่ายของใหม่เข้าบ้าน นะคะได้ด้วยนะคะค่าใช้จ่ายเครื่องมือสื่อสารค่าใช้จ่ายของใหม่อะไรอย่างนั้นน่ะได้หมดเลยค่ะนะคะและที่สำคัญการเงินก็จะไปกับการเที่ยว นะการเที่ยวนะช่วงนี้เลยหมุนเงินหน่อยนะคะช่วงนี้การเงินของคุณเข้ามาดีแต่รายจ่ายจะมีออกไปนะคะส่วนบางท่านรายจ่ายจะไปกับอะไรกับบุตรกับบริวาร กับบุตรกับบริวารด้วย นะคะรายจ่ายของคุณน่ะนะคะหนักไปทางบุตรบริวารสำหรับคู่รักครอบครัวนะนะคะส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก ใครก็ตามที่มีปัญหาความรักระวังการผิดใจกัน นะคะระวังในเรื่องของ การที่คุณอาจจะไปรับรู้บางสิ่งบางอย่างเพราะว่าตรงนี้บ่งบอกอยู่แล้วว่าดาวคู่สถิตภพวินาศนะคะเล็งอริด้วยเล็งดาวประจำตัวของคุณด้วยอะไรที่มันปิดบังซ่อนเร้นเนี่ยมันจะมันจะถูกเปิดเผยและระมัดระวังการแตกหัก นะระวังการแตกหักตรงนี้ต้องระวังส่วนเอ่ออะไรที่คุณไม่อยากจะไปรับรู้อันนี้คือ ง่ายๆไม่ต้องไปรับรู้มาเลย นะคะปัญหามันก็จะได้ไม่เกิดขึ้นด้วยนะคะไม่ต้องไปรับรู้เอาซะเลยผ่านไปเลยค่ะนะคะอดทนให้ได้ก็อดทนไปนะคะแล้วก็มองในมุมมองว่าความรักของคุณคุณก็รู้สึกว่าคุณก็รักเขานะคะที่ผ่านมาคุณยังอดทนได้แล้วตอนนี้ทำไมคุณไม่ลองอดทนเขาก็ฟ้องมาแบบนี้นะคะตรงนี้ความอดทนค่ะให้เวลาค่ะนะคะเวลามันผ่านไปก่อนเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะเริ่มคลี่คลายเอง นะคะตรงนี้เขาบอกเขาฟ้องมาอยู่แล้วว่าต้องใช้ความอดทนแต่บางท่านอยู่กินกันไม่ได้อดทนนะ บางท่านกำลังจะมีในเรื่องของการตัดสินใจที่มีในเรื่องของนิติกรรมนิตินัยเข้ามาเกี่ยวพันด้วย นะคะเพราะบางท่านรู้สึกได้แล้วแหละว่าเขามีอะไรปกปิดปิดบังนะคะตรงนี้อ่ะทีนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ฝั่งเขานะคะจะเป็นยังไงบ้างธนู ความลับ เรามองว่าเขาแอบมีใจให้กับใครบางคนทำให้ตัวเขาเองอะรู้สึกเปลี่ยนแปลงไป นะคะแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยแสดงปฏิกิริยาคือความเย็นชากับคุณ นะคะตรงนี้เกิดขึ้นหรืออารมณ์ประมาณว่าตอนนี้เขาต้องการการเปลี่ยนแปลงโดยตรง โดยเฉพาะท่านใดที่อยู่กินกัน อาจจะมีในเรื่องของข้อตกลงกัน ข้อตกลงบางสิ่งบางอย่างที่ยังเป็นพันธนาการที่ยังต้องรับผิดชอบร่วมกันนะคะตรงนั้นส่วนใครที่เป็นแค่แฟนกันเฉยๆค่ะเปลี่ยนแปลงนะคะเขาอาจจะรู้สึกว่าอยากจะเป็นตัวของตัวเองก็ได้เขาอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเขาไปคุยกับคนอื่นแล้วทำไมเขาเป็นตัวของตัวเองได้เช่นกัน นะคะเหมือนกับเหมือนกับยกตัวอย่างว่าบางคนน่ะนะคะพอไปคุยกับคนนี้เอ๊ะทำไมเราเป็นตัวของตัวเองนั่นแหละค่ะคือเขา นะคะแล้วก็จะมองในมุมมองว่าเขาก็อยากจะมีอนาคตหรืออยากจะวางแผนอนาคตตอนเนี้ยร่วมกับคนอื่นได้นะคะในใจลึกๆของเขาเป็นแบบนี้แล้วที่สำคัญเขาไม่สนหรอกค่ะ ว่าคุณจะเป็นยังไงนะคะเอ่อเพราะความรักตรงนี้เขามีตัวเลือก นะเขามีตัวเลือกแล้วเขาก็ต้องการ move on ด้วยนะคะต้องการ move on อ่าส่วนคนที่แค่กำลังทะเลาะกันแล้วก็แค่กำลังมีปัญหากัน ช่วงนี้คุยกันให้ให้ใช้เหตุและผลอย่าง เขาเรียกว่าให้ใช้เหตุและผลอย่ากดดัน อย่าในเชิงลักษณะเฮ้ยเธอต้องตัดสินใจมา เธอต้อง เออชัดเจนมาอย่าพึ่งนะคะปล่อยปล่อยให้เวลามันทำงานให้ผ่านไปค่ะนะคะตรงนี้เขาอาจจะแบบว่า คิดผิดชั่วขณะก็ได้นะคะอารมณ์ประมาณนั้นได้นะแต่บางท่านไม่แล้วนะไปเรียบร้อยแล้วค่ะและกำลังจะไปด้วย นะคะเพราะเขาต้องการการเป็นตัวของตัวเองเขาต้องการอิสระเขาอาจจะรู้สึกว่าเขามีอิสระในการคบใครก็ได้หรือเขาต้องการ เอ่ออะไรต่างๆนานาหรือต้องการใครสักคนที่ว่ารู้สึกถึงนิสัยนิสัยใจคอหรือเข้ากันได้ดีกับเขาอารมณ์ประมาณนี้ การที่เราหยุดนิ่ง แล้วเรามาทบทวน ว่าที่ผ่านมาอุปสรรคมันคืออะไรปัญหาที่มันเกิดขึ้นคืออะไร นะคะตรงนี้ปัญหาระหว่างคุณด้วยระหว่างเขาด้วยนะคะตรงนี้ถ้าเรารู้สึกว่าเราต้องกลับมาทบทวนอย่างนี้เนี่ย ถ้าเรารู้สึกถึงเห็นเห็นเห็นปัญหา เวลาผ่านไปก็เชื่อมั่นว่าอะไรก็ดีขึ้นนี่คือแนวโน้มของคุณแต่ถ้าคุณไม่รู้เลยไม่สนใจกับปัญหาเลยเพราะว่าคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาพอแล้วเหนื่อยแล้วพยายามมามากพอแล้ว พยายามกับเขามามากพอแล้วนั่นแหละค่ะคือประเด็น นะคะคือประเด็นเลยคือการปลดปล่อยแล้วคือการปล่อยวางแล้วหมายถึงการเสียสละปล่อยให้เขาไปไปที่ชอบนะคะแต่ก่อนที่จะเขาไปที่ชอบเนี่ยคุณมีทางออกนี่คะคุณยังมีทางออกอีกหนึ่งทางอ่ะนะคะคุณยังมี เขาถึงได้บอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการกลับมาทบทวนกับตัวเอง นะคะทบทวนกับความรัก นะคะหรือนิ่ง อารมณ์ประมาณนั้นได้นะคะหรือนิ่งแต่บางท่านไม่แล้วนะ นะคะบางท่านเนี่ยมีปัญหาเกิดแล้วว่าเพราะบางท่านคือไปรับรู้มาคือฉันไม่ยอมละอารมณ์ประมาณนั้นอะหัวเด็ดตีนขาดไงฉันก็ไม่ยอมแล้วอะนะคะมันอึดอัดนะคะต้องแบบว่าไฟให้ได้หรือว่าต้องแบบว่าต้องพูดกันให้ได้ต้องรู้เรื่องกันให้ได้นะคะอันนี้มันจะไปกันใหญ่นะคะนี่คือแนวโน้มนะคะคือแนวโน้ม มาดูฝั่งเขานะคะ อนาคตอันใกล้เนี้ย แนวโน้มฝั่งเขาจะเป็นยังไง ช่วงนี้ต้องพูดถึงคนมีประเด็นเยอะสักหน่อยเพราะมันมีปัญหา นะคะแล้วปลายเดือนนี้ด้วยดาวศุกร์ก็ไปอยู่ร่มเสาอีก แล้วก็ช่วงนี้ดาวประจำดาวประจำตัวของคุณสถิตภพอริและดาวคู่ก็อยู่ภพวินาศ นะคะจริงๆแล้วอ่ะ มันมีทางแก้ไขอยู่ที่ว่าจะแก้หรือเปล่าเท่านั้นเอง นะคะใครไม่แก้ ใครรู้สึกว่าต่างคนต่างอยู่ละใครรู้สึกว่าเขาเบื่อเต็มๆละเราเบื่อเต็มๆละเราไม่ไหวละเราล้าละ จุดเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นค่ะในความสัมพันธ์แต่บางท่านห่างเรียบร้อยแล้วนะคะบางท่านอยู่กินกันเป็นครอบครัวแต่อารมณ์เหมือนคนไม่ได้อยู่ร่วมกันแต่เพียงแต่เพียงแต่ว่ามีความรับผิดชอบร่วมกันช่วงนี้ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการตัดสินใจที่ว่าทางใครทางมันได้คือเคลียร์ปัญหาทุกอย่าง นะคะตรงนั้นนั่นอีกหนึ่งประเด็นด้วยนั่นคือนี่คือฝั่งเขาส่วน ใครที่เป็นแค่แฟนกันเขาก็รู้สึกได้แหละว่า เบื่อ ใช้คำเดียวเลยว่าเบื่อหรือคือหมดใจ หรือคืออารมณ์ประมาณว่า เขารู้สึกว่าเขาอาจจะมีใครที่สร้างสีสันให้กับชีวิตของเขาอะไอ้เขามีแรงกระตุ้นแรงอยากแรงปรารถนาอย่างเงี้ย นะคะมันก็คือการเปลี่ยนแปลงของเขาการไม่สนใจกับปัญหาการทิ้งปัญหา นะคะเพราะเขารู้สึกว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันมันตอนเนี้ยมันคบกันอ่ะมันก็ไม่มีความสุขนะคะบ่งบอกอยู่แล้วว่ามันไม่มีความสุขจุดเปลี่ยนมันก็เกิดจากสาเหตุของเขาเนี่ยตัดสินใจนะคะนี่คือแนวโน้มของเขา คุณน่ะทางคุณน่ะมีทางแก้ นะคะทางคุณมีทางแก้ ส่วนทางเขาอ่ะ เรามองว่าเขาไม่คิดจะแก้ นะคะแต่เรามองว่าถ้ามันยังไม่มีความสุขอย่างนี้เขาก็ตัดสินใจไปนะคะตรงนี้ มันอาจจะไม่ได้ฝ่ายคุณเป็นฝ่ายผิดเขาอาจจะเป็นฝ่ายผิดแต่เขาต้องการแบบนั้นมันเป็นเรื่องของความรักโลภรักโลภโกรธหลงแล้วมันเป็นในเรื่องของการทำอะไรที่มันปกปิดปิดบังซ่อนเร้นหรือการที่เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงเองนะคะ จุดเปลี่ยนมาค่ะชาวธนู ปลายปีปีนี้หลายๆท่านมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก กลับมาทบทวนตัวเองค่ะเขาฟ้องมาอยู่แล้วบทสรุปของคุณกลับมาทบทวนตัวเองได้ไหม ทบทวนว่าตัวเองยังมีทางเลือกใหม่ไหมถ้าความรักคุณทุกข์ถ้าความรักคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลยถ้าความรักคุณรู้สึกว่า คุณรู้สึกว่า คุณต้องอยู่อยู่อย่างแบบต้องคอยมีปัญหาตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะคะอ่านั่นแหละค่ะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบทสรุปตรงนี้นะคะแล้วก็อีกหนึ่งข้อ อดทนได้ไหมอ่ะ กลับมาอดทนไม่รู้ไม่รับไม่รู้ ไม่รับไม่รู้ถึงพฤติกรรมของเขาไม่รับไม่รู้ถึงการกระทำของเขาเนี่ยทนได้ไหม อ่าอันนั้นน่ะนะคะถ้าทนได้ไปถึงไหนดูซิไม่ทนค่ะ ธนูไม่ทนธนูศักดิ์ศรีมานะคะเป็นไงเป็นกัน นะคะ ก็ฟ้องมาว่าคุณไม่ทนนี่ สุดท้ายไม่ทนแต่อารมณ์ทั้งหมดทั้งปวง บางทีทิฐิไม่ช่วยอะไร ทิฐิทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันสายเกินไป นะคะ มาดูชาวโสดกันค่ะขอให้ชาวโสดเป็นผู้โชคดี มากๆนะคะชาวโสดปีหน้าฟ้าใหม่เนี่ยโอ้โหเป็นปีความรักนะ นะคะใครที่มีเข้ามาช่วงนี้ก็ให้คุยกันไปเรื่อยๆดูกันไปเรื่อยๆนะคะ บางท่านมีเข้ามาน่ะ แต่เหมือนกับว่า ก็ยังไม่ได้ไปโฟกัสอะไรมากมายอย่างนั้นน่ะนะคะหรือเป็นความรักที่ยังไม่ค่อยจะเปิดเผยสักทีเดียวหรือมันยังไม่ค่อยจะชัดเจนสักทีเดียวได้แต่ถ้าถามว่ามีคนเข้ามาจีบไหมมีคนเข้ามาจีบแต่ยังไม่ค่อยชัดเจนสักทีเดียวเพราะฉะนั้นการคุยการสื่อสาร มันคือสิ่งสำคัญนะคะถ้าคุณเป็นฝ่ายชอบเขาคุณก็ต้องหมั่นสื่อสาร นะคะถ้าคุณ ถ้าเขามาชอบคุณแล้วคุณโอเคคุณก็เขาก็ต้องหมั่นสื่อสารนะคะตรงนี้เกิดขึ้น มีในเรื่องของพากันเที่ยวพากันกินข้าวพากันอะไรอย่างนั้นอ่ะมันได้หมดมันจะได้รู้จักนิสัยใจคอกันด้วยนะคะและบางท่านก็จะมีโชคด้วยนะคะบางท่านได้พบรักทางไกลพบรักจากการเดินทางพบคนมีตำหนิได้ทั้งนั้น นะคะตรงนี้ได้ทั้งนั้นค่ะแต่ความรักตรงนี้ก็ยังบ่งบอกถึงความไม่ค่อยจะชัดเจนส่วนบางเคสจะมีคนรู้จักเก่าๆเข้ามาค่ะ นะคะหรืออารมณ์ประมาณฝั่งคุณเองคุยกับคนเก่าๆที่เข้ามาและคนใหม่ด้วยมันอาจจะเป็นความรักที่ต้องปกปิดปิดบังก็ได้ฝั่งคุณนะคะคือยังไม่ชัดเจนกับใครสักคนหนึ่งอารมณ์ประมาณนั้นดูกันไปก่อนนะคะเพราะเรามีสิทธิ์เลือกอยู่แล้วเพราะตอนนี้เราโสดนะคะอารมณ์ประมาณนั้นได้อาจจะเป็นฝั่งคุณแหละนะคะ โลกสองใบ นะคะโลกสองใบละ ถ้าไม่ใช่คุณก็คือเขา ที่เข้ามาหาคุณนะ แล้วก็ให้ดูดีๆค่ะว่าคนคนนั้นน่ะ เขามีเจ้าเข้าเจ้าของหรือเปล่า นะคะถ้าเขามีเจ้าเข้าเจ้าของแน่นอนค่ะเขามีอะไรปกปิดปิดบังกับคุณมากมายหรือเขายังเคลียร์ตัวเองไม่เสร็จ เคลียร์เขาอาจจะแบบว่าเคยมีเคยมีความรักเขาอาจจะกำลังเคลียร์กับความรักคนเก่าของเขาอยู่ก็ได้ นะคะอ่าทั้งนี้ทั้งนั้น ความรักของคุณกับเขามันก็เลยยังไม่ชัดเจนถึงไหนอารมณ์ประมาณนั้นได้ ส่วนตัวเขาเองอ่ะถ้าเขาเคลียร์ตัวเองแล้วล่ะ ถ้าในรูปแบบแบบนี้เคลียร์ตัวเองแล้วล่ะ พอได้เคลียร์ ความรักของคุณมันก็เริ่มคืบหน้าละ นะคะเริ่มคืบหน้ามองเห็นละแต่ถ้าคนนี้โสดมาไม่มีการอะไรเลยไม่มีพันธะพัวพันอะไรเลย นะคะระหว่างคุณกับเขาเนี่ยการพูดคุยกันการศึกษาดูใจกันการใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ใจกัน มันน่าจะมีอะไรดีๆบ่งบอกอะไรดีๆนะคะบ่งบอกอะไรที่ดีๆที่ทำให้เขารู้สึกว่าอืมระหว่างเขากับคุณเนี่ยมันน่าจะพัฒนาไปกันได้นะคะและระหว่างเขากับคุณคุณนี่แหละอาจจะทำให้เขารู้สึกได้ว่าอืมฉันตื่นเต้นเร้าใจก็ได้นะคะตรงนี้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไพ่ย้ำมาเสมอ นะคะ ว่าความรักใหม่ทางเลือกใหม่เข้ามาแต่อาจจะเป็นคุณเองหนึ่งที่มีคนเก่าเข้ามาแต่ถ้าไม่ใช่คนเก่าเข้ามาก็หมายถึงคุณใจยังไปนึกถึงคนเก่าใจไม่ยอมเปิดใจกับคนใหม่ อันนั้นได้หมดนะคะส่วนใครที่เพิ่งผิดผิดหวังกับความรักมา อารมณ์อะ อารมณ์ตัวตนของคุณอะแค่ว่า พยายามลืมเรื่องราวในอดีตพยายามลืมเรื่องราวคนเก่าอยู่เท่านั้นเองอะ พยายามปลดปล่อยแล้วก็จะมองในมุมว่าคุณก็ยังไม่อยากจะรู้สึกรู้สายังไม่อยากจะเปิดใจกับความรักนะคะยังอยู่ในช่วงของแบบว่าคือไม่รับไม่รับรู้อะไม่อยากจะสนใจความรักอารมณ์ประมาณนั้นนะคะสำหรับคนที่เพิ่งผิดหวังมาเพราะมองเห็นว่ามันมีคนเก่าคาใจแต่ถ้าไม่ใช่คาใจแน่นอนตอนนี้มีได้ทั้งเก่าได้ทั้งใหม่เข้ามาเลยค่ะมีตัวเลือกเข้ามาค่ะธนู เก่าเข้ามาด้วย ใหม่เข้ามาด้วย นะคะก็เลยมองว่า ไม่รู้จะเลือกใคร มีก็คุยไปก่อนอารมณ์ประมาณนั้น คู่รักครอบครัวช่วงนี้มีความมั่นคงนะคะเนี่ยคู่รักครอบครัวเนี่ย นะคะงานเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็มีเกณฑ์การขยับขยายช่องทางการงานหรือแม้แต่กระทั่งว่ารายได้ด้วยต้องเร่งปั่นงานเร่งทำงานเพื่อจะได้มีวันหยุดเที่ยวครอบครัวนะคะส่วนสำหรับคนโสดคนโสดค่ะก็จะบอกในมุมมองแบบนี้แหละ นะคะใครที่มีปัญหาความรักจุดเปลี่ยนแปลงค่ะ จุดเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้น นะคะ คนโสดมีโอกาสได้พบรักบางท่านได้คนมีตำหนินะคะบางท่านได้แบบว่า อารมณ์ประมาณว่า มีคนเข้ามาสองคนคุยนะคะคนใหม่ๆรักออนไลน์รักทางไกลได้นะคะตรงนี้หรืออยู่ดีๆได้ทั้งเก่าได้ทั้งใหม่เข้ามาเลยค่ะความรักเข้ามาค่ะนะคะความรักเข้ามาบางท่านมีคุยสองคนสามคนนะคะตอนนี้นะคะแต่ถ้าใครบอกว่าไม่มีคุยสองคนสามคนหรอกมีคุยคนเดียวนี่แหละมีคนหนึ่งเข้ามาจีบคนเดียวนี่คนใหม่เข้ามา คุยคนเดียวนี่แหละนะคะมันก็น่าจะเป็นช่วงเวลาความสุขของคุณแต่มันอาจจะเป็นความสุขที่ว่ามันยังไม่ค่อยจะชัดเจนซะทีเดียวนะคะตรงนี้นี่คือ สิบห้าวันสุดท้ายของชาวธนูชาวธนูคนโสดก็น่าจะมีอะไรที่มันแฮปปี้นะถ้าคุณยังไม่ชัดเจนหรือคุณคุยคุยกันพากันไปเที่ยวเนี่ยนะคะมันอาจจะมีอะไรที่แบบรู้จักนิสัยใจคอกันมากขึ้น นะคะอ่าหรือคุณอาจจะมีโอกาสไปทานข้าวอะไรกับเขาก็ได้หรือคุณอาจจะมีโอกาสนะคะคนที่มาจีบคุณเขาอาจจะให้โชคอะไรกับคุณหรือว่าให้สิ่งดีๆกับคุณหรือว่าให้ของขวัญของถูกใจกับคุณได้นะคะชาวธนูแต่บางท่านก็จะมีควบสองเท่าที่เห็น น่าจะประมาณนี้นะคะของชาวธนูค่ะไว้ไปติดตามในคลิปความรักครึ่งปีแรกนะคะของปีหน้าฟ้าใหม่กันนะคะแล้วก็คลิปปกติก็คือคลิปเดือนมกราเลยนะคะคลิปปีใหม่ลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะของชาวธนูไปติดตามกันได้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ยังติดตามรับฟังรับชมนะ เอฟ ซี ที่ส่งกำลังใจเข้ามาในคอมเมนต์ด้วยค่ะนะคะของชาวธนูก็ยังคาดหวังว่ายังมีกัลยาณมิตรที่ยังติดตามกันอยู่นะคะแล้วก็ยังคาดหวังว่าอ่ะก็ยังมีกัลยาณมิตรที่ยังอดทนฟังนะคะเพราะสมัยนี้นะคนสมัยนี้ว่าว่าไม่ได้บังคับไม่ได้สมัยนี้ จะฟังอะไรแบบสั้นๆนะคะแต่สั้นๆบางทีมันก็ไม่ได้ใจความนะคะ อ่าน่าจะประมาณนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขในคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะสวัสดีค่ะ